เป็นเบสุสมเนธทั้งหลายและบรรดาญาโยมพุทธบริษัทสำหรับวันนี้ก็ยังเป็นวันที่24กรกฎาคม2,527เป็นวันบันทึกเสียงเสียงชุดนี้ทำเป็นหนังสือด้วยเทปชุดนี้เป็นชุดที่จบเล่มของหนังสือเล่มหนึ่งจะได้ไม่โตนักตอนนี้ก็ขอพูดถึงการตายวาระที่สาม วรารทีสามนี่ผมตายอายุเมื่ออายุยี่สิเจ็ดปีเออบวชเป็นพระนานแล้วหลังจากการที่บวชเป็นพระอยู่กับหลวงพ่อปานวัดบานอุคโคอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอ,อยอุธยาตอนนั้นมีวันหนึ่งขณะที่ผมไปเรียนนักธรรมกลับมาที่วัดปรากฏว่ามีรูปหล่อพระศรีอาริยเมตรตย แห่ไปจากวัดไลที่จังหวัดลบบุรีเอาไปที่วัดวาดุงโคแล้วก็ตอนกลางคืนขลางคืนที่สองแลวงพอเวลาตีสองแลวงพอปานถ้าไปอยู่ที่หน้าพระพระศีอานกับตาเชิดซึ่งเป็นลงกศสิทธ์เป็นคนเมีอายุมากแล้วแล้วก็ตาเชิดมาปลูกผมขณะที่มาปลูกผมนักปลาก็ผมตื่นแล้ว พราะว่าหลังจากที่ผมบวชกับพระพปานแล้วถึงเวลาตีสองทุกคืนผมก็ลุกขึ้นจเจริญกรรมฐา,านตามปกต,ติของผม <c oughs> ตามแบบฉบับเพราะว่าการบวชเป็นการบวชเพื่อต้องการจะรู้จกักสวรรค์นรกด้วยความจริงและก็ไปเที่ยวสวรรค์นรกให้ได้โดยการตั้งใจไว้ยอย่างนั้น แต่ก่อนจะบวชก็ไปหาไปพบพระที่มีความสำคัญหลายท่านที่สำคัญจริงๆมีอยูสิบองค์ท่าน,นแสดงออกถึงความสามารถเจริญกรรมฐานผมจนผมมีความเลื่อมใสการท่าน,นแสดงออกไม่ใช่นั่งหลับตาให้ดูท่านพูดทุกอย่างที่ผมผ่านมาถูกหมดแต่ละองค์พูดเหมือนกันเหมือนกับตายเห็นมา แ,แม้ว่าในขณะอดีตใกล้ปัจจุบันคือการที่จะเดินไปหาท่านเราพบอะไรบ้างบางครั้งก็พบสิ่งที่ประหลาดนั่นก็คือจะไปหาพระก็ไปเจอสาวกลางทางสนิ้ก็เลยต้องไปพะวงอยู่กับพระผู้หญิงประเภทนั้นขับก่อนเพราะเธอยิ้มแยมแส่มใสคุยสนุกสนานแต่งกำลังใจแล้วก็ไปหาพระ ไปถึงท่านก็บอกว่าเออก่อนจะมาหาฉันมาถึงก็ตามทางมาเจอขนมหวานเขาจะไม่ชื่นใจไหมพอได้ฟังก็ชอบใจว่าเออพระนี่ท่านรู้จริงๆแล้วต่อมาก็ได้คุยถามท่านคุยกันแล้วก็ถามท่านว่าไปเที่ยวสวรรค์นรกได้ไหมครับท่านบอกนรกสวรรค์แม่นใ,นใกล้แลอเกินนี่ ความรู้ของพระจริงๆเนี่ยเขาไม่รู้แค่สวรรค์นรกนะเขารู้ถึงพรหมโลกเขารู้ถึงนิพพานว่าพระจริงๆที่ตั้งใจบวชใพุทธศาสนาต้องรู้อย่างนี้ทุกองคโอ้โหท่านยืนยันถามว่าพระที่ไม่รู้อย่างนั้นมีไหมครับผมเจอมาหลายองค์ท่านบอกไม่รู้ท่านก็บอกว่ามี อบอกว่าท่านพวกนั้นไม่ได้ตั้งใจบวชด้วยความจริงจังความจริงเมื่อบวชมาตอนแรกอาจจะไม่มีศรัทธาบวชมาด้วยประเพณีคือถึงประเพณีถึงการจะบวชก็บวชบางคนเป็นฆราวาสลําบากยากแค้นเห็นพระมีความเป็นสุขก็บวชแต่ความจริงเป็นพระไม่มีความสุขจะต้องแสวงหาทุกข์ไว้เป็นปกติพระต้องรู้จักทุกข เมื่อท่านอธิบายฟังผมไม่ขอพูดมากพูดมากเ็ษสุขเศษน้นี้ไม่พอก็เลยอยากจะบวชกับท่านอยากจะไปเที่ยวนรกสวรรค์ทั้งสิบท่านบอกว่าฉันไม่สอนให้คุณและคุณไม่ใช่คู่ปรับกับฉันก็ถามท่านว่าคําว่าคู่ปรับหมายความอย่างไงเพราะคำว่าคู่ปรับต้องทําบุญร่วมกันมาแต่ชาติก่อนๆจึงจะสอนกันได้ การสอนเบื้องต้นเป็นของลำบากต้องคู่ปรับถ้ามีความรู้บางแล้วฉันซ่อมให้ได้อะไรบกพร่องฉันสอนให้ได้มาขั้นสุดท้ายก็ถามว่าใครครับไอจิตศรัทธายอยากจะบวชเพราะอยากไปเที่ยวสวรรค์นรกม,นม,ม,นมันมีมันมันมีาตั้งแต่คราวไปได้ตั้งแต่อายุเจ็ปีมันก็กล้องอยู่เสมอว่าต้องลงนอไปเที่ยวในเมืองนรกด้ตนเองให้ได้ ต้องขึ้นไปหาเทวดาให้ได้ไปที่วิมายขอาเทวดาให้ได้รวมความเปนกล้องอย่างนี้ท่าก็เลยบอกว่าถ้าต้องการจะรู้จริงๆก็หลวงพ่อปานวัดบานองโคที่ตะกูลก็เธอมีความเคารพนับถือนั่นแหละเป,เป็นคู่ปรับกับเธอถ้าเธอบวชกับท่านศึกษากับท่านไม่ช้าจะได้เ็าเคยรู้ใจกันมารู้ด้านชีวิตจิตใจกันมาเดิม หลังจากนั้นมาเมื่อมาพ,พาบพระปานกบวดเรื่องรายละเอียดอยู่ในประวัติพระปานแล้วนะถ้าต้องการจะรู้รายละเอียดให้ไปอ่านที่นั่นเมื่อบวชแล้วหลังจากนั้นเมื่อพะพ่อปานท่าน่านตาเชิดมาตามเวลาตีสองเสร็จเสร็จขึ้นมาผมก็ตื่นแล้วเตรียมตัวจะเจริญพระกฐาน เสียงคนเดินมาหน้าประตูก็แย้มประตูไปดูกำลังคลองสังฆาติเรียบร้อยกำลังจะนั่งเห็นได้เชิดเก้าแต่เชื่อก็ยกมือไหว้พวกท่านครับท่านใหญ่รู้ว่าปานนี่เขาเรียกท่านใหญ่ท่านใหญ่นิมนต์ให้ไปหาที่ข้างหน้าพระสิอาดิยะเมตรยกลางสไลาพะฟังว่าเป็นคำสั่งพ่อปานผมก็ไม่ถามต่อไปคำสั่งต้องเป็นคำสั่ง ครูบาอาจารย์ต้องหวังดีเสมอไปหาท่านไปกราบกราบท่านก็บอกกราบพระศรีอานซะเวลากราบลงไปนึกถึงพระศรีอาริยะเมตไตรกราบครั้งแรกนึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนกราบท่านสองนึกถึงพระศรีอาริยะเมตไตรกราบครั้งที่สามนึกถึงพันดาพระสาวกทันหลายที่เป็นพระอาจาน์เวลาที่ผมกราบไปใจผมนึกผมก็เห็นภาพ เพราะว่าการเห็นพระพุทธรูปในอกเป็นประจํานึกถึงภาพอะไรขึ้นมาก็บพบภาพทันทีโดยเฉพาะโดยเฉพาะ,ะองค์สมเด็จพระจินสีเวลาที่ผมกราบพระพุทธรูปความจริงผมไม่เห็นพระพรูปองค์นั้นหรอกผมเห็นพระพุทธเจ้าหลังจากก่อนที่ผมจะตายครั้งแรกเวลานี้ก็ติดตาจิตใจปกติไปไหนพมกก็เห็นผมเรื่อยเป็นปกติตั้งแต่เวลานั้นเป็นต้นมา เลยเห็นได้ชัดเจนแจ่มใสเวลานี้สวยกว่านั้นแปลวพาเปล่าๆเป็นยับพอผมกราบเสร็จตุวปานก็บอกว่าเธอจงปรารถนาพุทธภ,ภูมิอย่างฉันผมก็กราบเรียนได้บอกว่าคนอย่างผมปรารถนาพุทธภ,ภูมิไม่ได้ครับวาสนาบรารมีว่านวาสนาบรารมีก็ดีความดีก็ดีไม่พร้อมที่จะเป็นพระโพธิสัตว์ และก็ไม่พร้อมที่จะเป็นพระพุทธเจ้าหลวงพ่อปานจะบอกเธอรู้อะไรก็รู้ได้ทําไมไม่รู้อดีตอดีตที่ผ่านมานะเธอปรารถนาพุทธภูมินนานแล้วเวลานี้มันก็เป็นเวลาใกล้ใกล้จะบรรลุอภิเษกใกล้จะเต็มไม่ใช่ใกล้บรรลุอภิเษกสัมมาธิฏิยานใกล้จะเต็มต้องคนปรารถัตนาพุทธิยานต่อ เมื่อท่านว่าอย่างนั้นผมก็ยอมรับท่านบอกให้ปฏิญาณตนปรารถนาพุทธภูมิผมก็ว่าเพราะว่าแล้วไอ้เสียงมันเบาไปหน่อยท่านบอกไม่เอาว่าอย่างฉันให้ชัดเจนแจ่มใสแบบนี้ท่านก็นำนำนะผมก็ว่าด้วยความจริงใจหลังจากนั้นท่านบอกอธิษฐาน <c oughs> ถ้าอธิษฐานก่อนพระท่าข้าพระพุทธเจ้าจะได้บรรลุอวิเศษสัมมาสัมพุทธิญาณ เป็นพระพุทธเจ้าในอดีตการแล้วขอยกพระสีอานี่ขึ้นแล้วก็ท่านก็กราบตั้งคุกเขา่าเอาสองมือเข้าประคองแทนพระพระก็ขึ้นพระสีอานี่เขายกตั้งเจ็ดคนหรือแปปคนแปคนหลังหลังไม่ยืดหลังงอท่านไปคองสองมือยกขึ้นแบบเบาๆมันก็ผ่านเบาๆแล้วท่านก็วางขึ้นขึ้นลงลง,ลงแล้วก็วาง บอกว่าคุณยกบังผมก็ยกบังนะที่ทำแบบท่านขี้ตามช้างช้างขี้ก้อนใหญ่ผมขี้ไม่ออกเลยเอามือผมก็หยับเข้ามือลู่พระไม่ขยืนแธอก็บอบกว่าเธอวาสนาบารมียังอ่อนลุกขึ้นสองมือจับแท่นพระยกขึ้นเท่านั้นแหละครับยกขึ้นเร็วหรือเบาอยู่ ขึ้นขึ้นลงลง,ลงแบบนะักกีฬาสองสามครั้งแล้วก็วางวางแล้วก็กลับท่านบอกว่าเธอปรารถนาพุทธภูมิได้เธอต้องเป็นพระพุทธเจ้าแน่ท่าน,นว่าแน่ผมก็แน่กับท่านแต่ใจมันก็ไม่แน่หลังจากนั้นท่านอธิษฐานว่าชีวิตของเธอจะอยู่ไปสักกิ่ปีอายุเท่าไหร่จึงจะตาย พราะว่าถ้า,ายุเท่าไรตายให้ยกขึ้นถ้ายังไม่ตายยกไปขึ้นก็ไล่ไปไล่ไปไล่ไป,ไปพออายุยี่สเจ็ดยกขึ้นเบาเบ่งเหมือนก่อนวางแล้วก็กราบพระท่านบอกอายุยีเจ็ดมดยุเธอะแต่ความจริงท่านรู้แา่ว่าท่านจะบอกเฉยๆนี่เราคงจะไม่เชื่อจึงให้ทดลองยกพระษีอ่านดู <c oughs> หลวงพ่อปานเนี่ยผมชื่อว่าธนูเนี่ยวันเวลาตายของท่านท่านบอกลงหน้าสามปี <c oughs> ไปสามปีข้างหน้าเนี่ยวันขึ้นเท่านั้นแรมเท่านั้นเวลาเท่านั้นฉันจะตายแล้วก็ท่านตายตรงเป้งเวลาจะตายจริงๆก็ไม่ได้ป่วยไข้ไม่สบ,บายนอนคลอกอก่อนหน้านั้นตอนเช้าจะดเะู้เจ้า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 ,จา แต่ประกาศว่าหลังจากเที่ยงวันแล้วฉันจะไม่พูดกับใครใครมีธุระอะไรพูดกับฉันได้ก่อนเที่ยงก็รวมความว่าท่านก็เป็นตามนั้นหลังจะเที่ยงานไม่พูดเลยถึงเวลาดนตรีกาตีเพลงวาระแรกหกโมงเย็น <c oughs> <c oughs> ท่านลืมตาแผลบหลับตาแผลบไปเลยที่ประจรนดับพร้อมกันเรื่องของท่านท่านทราบได้ทําไมเรื่องของผมจะทราบไม่ได้ เพราะตามปกติแล้วเรื่องของตัวทราบยากเรื่องของอื่นทราบง่ายหลังจากนั้นมาเมื่อพ่อปานบรรณภาพแล้วออกขอโทษหลวงพ่อปานก็บอกว่าต่ออายุเสียเธอยังไม่ควรจะตายเายุี่ออายุ27ปีผมก็นึกในใจว่าถ้ามผมตายอายุ27ปีผมก็เป็นพรมเพราะเวลาที่ผมจะเริญกรรมฐานผมไปพรหมเสมอผมขึ้นไปครั้งแรกพรหม ขึ้นไปบรรดาพวกพรหมเขาเงียบเกาจริงวันนั้นไม่เงียบหลอกเจ้าเจ้าเจ้าเพื่อนเก่ามาแล้วเพื่อนเก่ามาแล้วดีอกดีใจแล้วต่างคนต่างก็บอกว่าเพื่อนเก่าลงไปไม่ทันหมดอายุพรหมตั้งใจจะไปบำเพ็ญบารมีกลับตายคำนี้ไปอยู่สูงกว่าเดิมผมเข้าใจว่าจากพรหมทั้นที่เก่าอาจจะเป็นพรหมทั้นที่สิบที่เอ็ดก็ตามเรื่อง ผมไม่เคยนึกว่าไอเรื่องนี้ผมนี้พานเนี่ยผมจะไปไหนผมเข้าใจว่าผมเป็นพรหมชั้นนี้เมื่อตายแล้วอาจจะเป็นพรหมชั้นโน้นที่สูงกว่าพรหมนี่เป็นชั้นจริงๆความรู้สึกมีเท่านั้นตอนนี้เวลาเจริญกรรมาฐานผมก็มั่นใจผมคิดเลยว่าตายคราวนี้ผมจะไปเป็นพรหมผมก็ไปชั้นพรหม,มชั้นพรหมทุกๆวัน เวลาที่ไปถึงนั้นวิมานก็มีวิมานว่างไม่มีใครเพราะไม่มีนางฟ้าเป็นบริวารถ้ามีนางฟ้าบริวารชาญแตกแน่ขึ้นไปวิมานเงียบไม่มีใครเลยผมก็ไปนั่งเล่นนอนเล่นพมสบายสบายดีไม่ดีตอนหัวคำ่ำท่องหนังสือทบทวนความรู้เสร็จประมาณสี่ทุ่มผมก็ไหวพระเสร็จสมาทานเสร็จ ผมก็กลับมานอนเวลานอนผมก็รวบรวมใจพุ่งพลัดไปวิมานของผมผมก็เป็นผมเหมือนกันผมก็นอนแข็งที่นั่นปลอนร่างกายมันนอนตามสบายข้างล่างถึงเวลาใกล้ตีสองอีกห้นาทีผมก็ลงผมทําอย่างนี้เกือบทุกวันผมจะมีความมั่นใจว่าผมตายเมื่อไรคุจะไปเป็นผมเมืนั้นแต่ว่าหลังจากนั้นมาเมื่อพบวัน ถ้า,ายต่อ,อยุผมก็ไม่อยากจะต่อถ้าบอกไปต่อไม่อยากเอาปลามาหนึ่งตัวลอยปลาหนึ่งตัวได้หนึ่งปีผมก็เฉยต่อมาวันหนึ่งท่านซื้อปลามากำมังใหญ่ไม่รู้กี่ตัวตัวเล็กบ้างอะไรบ้างก็ยักษ์กำมังใหญ่มากแล้วให้พระไปตามผมพเพไปตามไม่ลิงดํมมาที่ิ <c oughs> พอไปตามมาแล้วท่านก็บอกว่าเอา คุณช่วยปลาไปปล่อยดีนะผมก็นำปลาไปปล่อยผมนึวกว่าปล่อยแทนท่านพอกลับมาล้างกำบังมากำบังมาบาง,าบบางาที่เดิมก็ไปกราบท่านแต่ว่าเป็นนมาแก่ต่ออายุแล้ว <c oughs> ปลาทั้งหมดฉันซื้อให้แก่แกอายุยี่บเจ็ดต้องไม่ตายผมก็ไม่ได้ว่าอะไร <c oughs> ตายหรือไม่ตายผมก็ไม่หวาดผมก็ตัดสินใจเผื่อว่ามันจะตายผมก็เร่งรัดกำลังใจผมเรื่อยๆแต่การเร่งรัดผมไม่นั่งไปนั่งหลับตาพี่นั่งภาวนาที่ไหนหรอกเวลาจะไปไหนนั่งที่ไหนถ้าไม่มีเพื่อนคุยผมก็เห็นพระผมตลอดเวลาเวลาจะดูสือผมก็เห็นพระก่อนเห็นพระแล้วผมขอพรคอยจำสือ่อได้แม่นๆง่าย แล้วมีความเข้าใจเป็นตำลับตำราก็รู้สึกมีประโยชน์ <c oughs> ตำราบาลีถึงก็ว่ายากยากแต่ผมเรียนเขาไม่หมักได้นิดหน่อยอย่างอะไรสังกยายก็ดีอังขยายก็ดีพวกนี้เขาว่ายากผมไม่มีความรู้สึกว่ายากเลยดูตำราแล้วเข้าใจต่อมาเมื่อยุติเจ็ดยี่สิบเจ็ดปีตอนนั้นอยู่วัดประยุรวงศาวาส ก็ไปเรียนบาลีอยู่ในกรุงเทพตอนนั้นเป็นบเลีแล้วอยุที่ยี่สบเจ็ดนี่เป็นบนแล้วก็มีพระท่านร,รมยาขนาดหนึ่ง <c oughs> ทุกองค์ฉันแล้วรู้สึกว่าสบายผมก็อยากจะมีกําลังร่างกายโปรดงของเขาบ้างแล้วเป็นนักเทศแล้วด้วย <c oughs> ก็ขอท่านฉันพอฉันไปไประเดี๋ยวเดียวท้องถ่ายสามครั้งหมดแรง คราวนี้ตามันเริ่มสั้นมาทีหน่อยหน่อยใช้ตาที่มองไกลๆมันเห็นสั้นกั้มาสั้นกั้มาสั้นกั้มาจนตั้งพระกับเนนนั่งข้าๆสองสามองค์ไม่เห็นพอไปเห็นก็หมดความรู้สึกภายนอกข้างนอกใครจะไปใครจะมาก็ไม่เห็นหมดเขาพูดกันผมก็ไม่ได้ยินหมดแต่ความรู้สึกในขณะนั้น <c oughs> มันเป็นความรู้สึกแตกต่างกับที่ตายมาแล้วคือมันยังไม่ตายจริงอย่างที่ชาวบ,บ้านเขาเรียกว่าสลบแต่ความจริงสลบมันไม่มีความรู้สึกเอ้นั่นก็ไม่จรสลบผมเข้าใจว่ากําลังเขาจิตเป็นฌานมากกว่าหากว่าท่านจะถามว่าเป็นฌานด้วยอาการยังไงนั่งเปลืองและเปล่าเลยตอนนี้เป็นการศึกษาน่าจะศึกษาเพ่ความเข้าใจไว้นะ ผมไม่ใช่ผู้วิเศษแต่ผมเอาจากจริยาที่ผมประสบมาเองมาเล่าสู่พวกคุณฟังนั่นคือว่าเวลาที่ผมป่วยก็ปกติผมจับเห็นภาพพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลาคือพระพุทธรูปทองคําที่ผมชอบแล้วก็ภาพพระพุทธเจ้าที่ทแสดงพระองค์ให้ปรากฏหลังจากการบวชวันที่สอง เมื่อปรากฏชัดแล้วว่าหลังจากที่ตายครั้งที่สองได้ภาพนั้นเหมือนกันแต่ดีลาการนั่งต่างกันแต่เหมือนกันจริงๆสวยมากมันจับจิตจับใจเพราะผมชอบสวยๆเวลาเป็นหนุหนม่มๆอย่าเป็นครวัตผมก็ชอบสวยๆเหมือนกันใครสวยผมก็ชอบตนตอนเป็นพระมานีผมชอบพระพุทธเจ้าสวยๆ วางสาวๆสวยๆคือไม่ยุ่งกับแกผมสู้แกไม่ได้ผมเลิกสู้ตั้งใจไม่สู้ตั้งแต่บทวันแรกก็เลยไม่คิดจะสู้ต่อไปกรวมวความผมก็ชอบสวยๆเห็นท่านสวยๆภาพสวยมันชอบเห็นท่านทุกวันทุกเวลาเดินพิจารณาเขาเห็นเูาตลอดนั่งอยู่ไม่มีใครควรเห็นตลอดเวลาดูสืยเห็นท่านอยู่บนหัวผมเลย ผมให้ท่านเอานึกว่าท่านอยู่บนหัวผมจิตใจสายสว่างจำอะไรได้ดีเวลาป่วยไข้ไม่สบายเป็นน้าท้องถ่ายเครื่องแลบของคนนึกในใจว่าการอย่างนี้มาแล้วเราสู้ได้ว,ว่าเราสู้ก็เลยจับอารมณ์เบาๆผมไม่ทำอะไรหนักผมก็ภาวนาพุทธโธให้ใจเข้านึกว่าพุทให้ใจออกนึกว่าโธ ใจก็จับพระรูปประโคมององค์สมเด็จพระสัมมาทุธเจ้าที่เคยเห็นชัดมากและพระองค์ก็ทรงแย้มพระโอษฐ์ไม่เคยพูดต่อมาความรู้สึกภายนอกหมดอารมณ์ภายนอกดับร่างกายไม่รู้สึกตาไม่ได้ยินไม่เห็นหูไม่ได้ยินแต่มีความรู้สึกกันตัวเองว่าตัวเองอยู่ในร่างกาย สภาพของตัวเองเป็นพรมสายชัดเจนมากสวยงามกว่าเก่ามากแต่ว่าไม่ยังไม่ไปไหนตัดสินใจมีความรู้สึกว่าเราควรจะอยู่แล้วเราควรจะไปอันนี้เป็นเครื่องเตือนใจบรรดาเพื่อนบิณฑษสธสรมเนีรและบรรดาญายโยมพุทธบริษัทว่าลักษณะของการเข้าฌานตายเนี่ยที่แรกผพระว่คนเข้าฌานตายต้องลุกขึมานั่งคตมั ชักอุปคำและภาวนาตัวตรงความจริงไม่ใช่อย่างนั้น <c oughs> คำว่าชายคืออารมณ์ชิงของสมาธิอารมณ์ที่เป็นมหากุศลเวลานั้นผมนึกเบาๆนะผมไม่ทำเครียดไม่ใช่มี่อารมณ์ตึงเป่งอาการตึงเป่งน,นี่ผมก็ไม่ชอบว่าตึงที่ไรมันไปไม่ได้สักทีต้องใช้อารมณ์เบาๆอยากจะไปไหนก็ไปได้ นี่พอให้ใจเบาๆสบ,บายนึกจิตเป็นสุขเห็นภาพพระก็สบายเพราะหมดความรู้สึกภายนอกก็มีความรู้สึกว่าร่างกายเห็นชัดเห็นร่างกายเดิมเนี่ยเหมือนก็ทถ้ำใหญ่มากเรียกว่าถ้ายืนต่อตัวสองสามคนไม่เห็นไม่ไม่ไปถึงแล้วก็นึกในใจว่าเราจะอยู่ดีหรือไปดี <c oughs> ก็คิดอีกทีว่าถ้าอยู่ดีกว่าเก่าเราจะอยู่ถ้าอยู่แล้วไม่ดีกว่าเดิมเราจะไม่อยู่เสียเวลาปเปล่า mm hmm. ก็ตัดสินใจไม่ได้หลังจากนั้นก็นึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอธิษฐานว่าข้าพเจ้าวควรจะอยู่ร้อควรจะไปไปไหนไปพรมวิมานเห็นชัดแล้วก็บริอากาศเต็มเพื่อแพลพรไปเลยยับ ทวดากับพรหมพอดิยะเต็มไปหมดสดชื่นเหลือเกินแต่ว่าทุกท่านไม่มีใครกวักมือเรียกเพียงแต่ว่ายิ้มใข่ค,คนให้ดีก่อนใข่ค,คนให้ดีก่อนท้าสามัดีพรหมมายิงขาึานหน้าบอกจงใข่ค,คนให้ดีจะไปหรืออยู่ใข่ค,คนให้ดีผมก็เลยนึกในใจนึกถึงพระพุทธเจา้าว่าถ้าหากว่าควรอยู่ หรือควรไปถ้าควรจะอยู่่อยมีฉับพันนางสีรัศมีิุวการพุ่งมาเป็นเปดานถ้าหากไม่ยังไม่ควรอยู่ควรจะไปคอยเห็นว่าไม่เห็นอะไรปรากฏเลยพออธิษฐานเสร็จก็มีรัศมีอุวการพุ่งมาเป็นแสงรุ่งเป็นเป็นดานแผยอยู่พักหนึ่งหายไปเขคิดว่าท่านบอกว่าควรอยู่ ถ้ตัดสินใจใหม่ว่าถ้าอยู่ดีกว่าเดิมขอมีร,รัตสมีพุ่งมาใหม่จะเป็นทักษิณาวัตถ้าหากว่าอยู่จะไม่ดีกว่าเดิมจะให้รัศมีพุ่งมาอีกเลยก็ปรากฏรัศมีพุ่งมาใหม่เป็นทัศนวัตสวยสดงดงามมากครู่หนึ่งก็หายไปก็คิดว่าถ้าอย่างนั้นต้องอยู่เวลานั้นก็ปรากฏมีเทวดาท่านหนึ่งคือพระอินทร์ ตอนนั้นท่านแต่งตัวชุดสีขาวผู้หญิงขาวหมด <c oughs> นุ่งผ้าธรรมดารรมดาเป็นผ้าพื้นไม่ผ้าสบายเฉียงอสีขาวท่านก็มามียาก้อนหนึ่งเหมือนก้อนดินว่าคุณฉันยาก้อนนี้เสียและการที่คุณรับเทศไว้ทีจังหวัดสมุทรสงครามวันมะรืนนี้ไม่ต้องการไม่ต้องให้ใครไปแทนคุณไปเองได้ร่างกายยังปกติ รับยาเข้ามาฉันรถเหมือนดินหลังจากนั้นก็มีความรู้สึกตัวตื่นขึ้นแต <c oughs> ่เวลาประเดี๋ยวเดียวตามความรู้สึกแต่ว่าเพื่อนพระบอกว่าเวลาสิ้นไปแปดชั่วโมงเศษดีว่าสมเด็จพุทธาจา์์ว่านงท่านเป็นพระที่ควรไหว้อย่างยิ่งเป็นพระที่มีอารมณ์บริสุทธิ์มาก แต่เยี่ยบจะบริสุทธิ์ขนาดไหนนะผมไม่ทราบอย่าถามผมนะผมรู้ของผมคนเดียวก็พอว่าองนนี้ผมไหวหมดตัวไม่ใช่ว่าเฉเพาะมือหระเพราะหน้าผากของผมท่านยับยังห้ามไม่คนอื่นมายุ่งกับร่างกายของผมนั่นดีไม่ดีเขายกขึ้นเชิญแต่ก่อนไปแล้วผมไม่มีสตัง ผมเป็นนักเทศแต่ผมมีคาถาต,าติดกระเป๋าไม่ถึงสิบบาทตลอดเวลาผมเลี้ยงพระเลี้ยงเน,นหมดก็รวมความว่าผมก็รอดตายมาได้เวลานิ้รืกกับเป็นการประลองความตายการตายคราวนี้มีประโยชน์ประโยชน์ที่มีการเข้าใจว่าการเข้าฌานตายเป็นยังไงในเมื่อไปดูหลวงพ่อปานที่จะ่าตายเข้าฌานตายทึ้งไปลุกนั่ง ยังนอนธรรมดาธรรมดาอารมณ์ปกติเห็นหายใจปกติไม่มีการเครียดพึ้งปังทำท่ามันจะเดินสมถะภาวนาวิปัสนาภาวนาป็นชานดิงไม่ใช่อย่างนั้นแล้วผมเวลานั้นไม่ใช่จะเรียนแบบหลวงพ่อปานวาเวลาว่าป่วยไข้ไม่สบายผมเกิดความไม่แน่ใจว่าชีวิตผมจะอยู่หรือไม่อยู่เอ้ผมคิดเสมอนะครับ เวลานี้ยิ่งป่วยเวลาที่พูดผมก็มีความรู้สึกอย่างนั้นที่พูดเวลานี้ก็มีความห่วงว่าผมป่วยเป็นปกติเดินก็ซ่วนหน้าส่วนหลังหน้าก็หมอกงงทุกวันนับเวลาสองเดือนเสร็จมาแล้วยิ่งใกล้ระยะเวลาที่จะบันทึกเสียงนี่มันยังเป็นหนักผมก็ไม่ไว้ใจในชีวิตของผม ผมอาจจะคาบออกสิ่งที่มีความรู้สึกเป็นคุณประโยชน์หนีไปแต่นี้จากท่านไปเอาไปเมืองผีสมดุดผมเกรงว่าความรู้สึกประเภทนี้จะดีหรือไม่ดีตามคนอื่นนะผมไม่ทราบถ้าผมคิดว่ามันเป็นคุณประโยชน์สําหรับผมก็เลยวันรีบขายไว้ซะก่อนแทนยีดกลืนไม่หมดแต่ผู้เดียวเป็นว่าขอให้ท่านหลายพึงมีความเข้าใจ การเข้าฌานตายเขามีสภาพแบบนั้นก็ทอทุกท่านเอาแบบนี้ยามปกติตอนเช้ามืดอ,อย่าลืมใช้อารมณ์ของกรรมฐา,านตามที่ท่านจะพึงทำได้ใช้กำลังให้ถึงที่สุดแต่อย่าให้เครียดท่านที่ได้มโนยิธิพุ่งกายไปนิพพานก่อนกายไหนนะอธิสมานกาย ล่อยให้ใจสบายต่อหน้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มีมัยของเราวปทมัมยของท่านก็ได้แล้วก็ตัดสินใจว่าร่างกายพังมาไรเข้ามาที่นี่เหมือนนั้นแล้ววันนั้นทั้งวันท่ายามว่างมีอยู่ยงจะริ่มพระโรูปพระฉลององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและโลกขอนิพานสำหรับท่านนี้ปฏิบัติในด้านสุขวาวิสาสโก ก็จับพระรูปประโฉมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่เคยเห็นก็ใช้พระพุทธรูปแทนองค์ใดองค์หนึ่งก็ได้ลักษณะใดก็ได้จะนึกภาวนานในใจเมื่อไรก็ได้เวลาคุยกับเพื่อนเดินไปในธุระเราไม่สามารถจะภาวนานได้ก็ใจนึกถึงภาพถ้าต้องการจะทราบต้องการจะพูดใครนึกถึงภาพพระพุทธเจ้าเสียก่อนและขอบรารมีพระองค์สมเด็จพระชินนวรส ได้โปรดสงเคาะการสินตัดสินใจถูกต้องและรวดเร็วเพียงเท่านี้บรรดาทา่านพุทธบริษัทกำลังใจทุกวันของท่านจะมีความสุขถึงแม้เราจะไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าคนโสดาภิกษุาคานาคารหันแต่ว่ากำลังใจของเรานั้นจะมีความสุขสดชื่นผมคิดว่าตายแล้วอย่างเหลววปสวรรค์ได้แน่แต่แต่ว่าถ้าอารมณ์แบบนี้แสดงสัญลักษณ์การเป็นพรม ก็เข้าใจว่าทุกคนก็ต้องไปเป็นผมแน่นอนอรบรรดาสาโกคุองสมเด็จปชินวรสัญญาณบอกหมดเวลาหมดแล้วก็ขอยุติวัตถเพียงเท่นี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี